นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเลย Roblox แล้วกัน เล่นแบบอะไรดีวะ แล้วเน็ตมันกากนะจ๊ะ ไม่ใช่ดิทุกคนเน็ตผมกากอะ เล่นแบบอะไรดีอะ Brookhaven ไหม หรือว่าอีวีด เล่น Brookhaven แล้วกันนะ ทุกคน แล้วแต่งตัวเป็นตัว น่ารักน่ารักแต่ว่าผมไม่มีโค้ดอะ ทำไงดีอะผมไม่มีโค้ดเลย เฮ้ย เน็ต ปาก โคตรเลย แล้วผมแต่งตัวเป็นอะไรวะจำไม่ได้ฮะ โอ้โห อะไรฮะ ยังไม่ได้ตัวแล้ว คือวันนี้ ยังไม่เห็นเลยล่ะ ผมยังไม่รู้เลย แบบตุ๊กตาหมี มันจะเป็นตุ๊กตาหมีซอมบี้หรอ วันแคทแนปเหรอ วันแคทแนปก็มา แคทแนป น่าจะซอมบี้แหละ วันหลังเดี๋ยวผมมาลงใหม่วันนี้พอแค่นี้แล้วกันเพราะว่า เน็ตผม มันกากนะจ๊ะวันไหนเน็ตผมไม่กากเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปอีก